บูชาผู้เจ้าอย่างสูงสุดนี่ทำยังไงใช่ไหม นะ ผู้เจ้าตรัสไว้แล้ว ตอนก่อนผู้เจ้าปรินิพพานเนี่ยนะ พวกเทวดาทั้งหลายเนี่ยก็เคารพสักการะบูชาผู้เจ้าด้วยการ โปรยดอกไม้ทิพย์มาจากสวงสวรรค์ นะบรรเลงเพลงทิพย์ ผู้เจ้าบอกอานนท์ นี่ยังไม่ใช่การบูชาเคารพบูชาสักการะบูชาตถาคตนะ แต่ผู้ใดเนี่ยปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมในคำสอนของพระตถาคตเนี่ยชื่อว่าเป็นการเคารพนับถือบูชาตถาคตอย่างสูงสุด นะ ดังนั้นก็คือประพฤติปฏิบัติตามคำสอนที่ผู้เจ้าบัญญัติ ผู้เจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์ ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่าพวกเราเนี่ยมีพระศาสดาล่วงลับไปแล้วศาสดาของพวกเราไม่มี บอกอานนท์เธออย่าคิดอย่างนั้นธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยเหล่านั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา นั่นน่ะตัวธรรมวินัยนี่แหละศาสดาแทนพวกเรานะสิ่งนี้สอนเราได้และถ้าเราปฏิบัติตามชื่อว่าเคารพนับถือบูชาตถาคตด้วยการบูชาสูงสุด